สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมา ติวข้อสอบ tu-get Structure กันค่ะ แบบสั้นๆ แต่ว่าได้ไอเดียรับรองว่าได้ประเด็น แล้วก็ได้เทคนิคสำหรับทำข้อสอบ Part tu-get Structure แน่นอนค่ะ tu-get Structure นะคะ เรามีมาด้วยกัน สิบ ข้อนะคะ ซึ่งปกติแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยลักษณะการทำข้อสอบ Structure ของแต่ละ ข้อสอบตามแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือ หนึ่ง ข้อไม่ควรเกิน หนึ่ง นาทีค่ะ เพราะว่าเหมือนเขากะเวลามาให้แล้วประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าทำเร็วกว่านั้นได้จะยิ่งดีมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาลองฝึกทำ สิบ ข้อนี้ภายในระยะเวลา สิบ นาทีกันค่ะ เราไปเริ่มข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ สำหรับข้อ หนึ่ง นะคะ ข้อ หนึ่ง เนี่ยโจทย์ให้มาว่า more than one hundred police raid a crowded community in คลองเตย early yesterday morning จะเห็นว่าเรามี verb คือตัวนี้ค่ะ subject ก็คือ one hundred police นะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ ยังไม่มีจุด full stop ใช่ไหมคะ ประโยคที่ยังไม่มีจุด full stop แปลว่าตรงนี้เป็น verb ไม่แท้ที่มาขยายในประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นก้อนตรงนี้เขาเรียกว่า verb ไม่แท้ค่ะ ทีนี้พอมี verb ไม่แท้ปุ๊บ ก็ต้องมามองแล้วว่าเจ้า verb ไม่แท้เนี่ยทำหน้าที่ขยายประธานตัวไหนในประโยคค่ะ ต้องมองให้ออกอย่างนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องมองแล้วว่า seize assets worth almost ten million baht from suspected drug pusher เนี่ย คือตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปในชุมชนแออัดย่านคลองเตย แล้วก็ไป ยึดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ สิบ ล้านบาทได้จากผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติด ทีนี้ถามว่าไอ้ verb เนี้ยค่ะ ใครเป็นคนทำ ตำรวจเนี่ย ยึดเองหรือว่าถูกยึด เพราะว่าเขาเป็น verb ไม่แท้ใช่ไหมคะ หน้าที่ของ verb ไม่แท้ในประโยคเนี่ยเราเรียกเขาว่า participle ค่ะ ซึ่ง participle เนี่ยค่ะ ที่เขาทำหน้าที่เป็น verb ไม่แท้ในประโยคเนี่ย เราจะมีสองลักษณะก็คือถ้ามันเป็น ing แปลว่าประธานกระทำเองค่ะ แต่ถ้ามันเป็น ed แปลว่าประธานถูกกระทำค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เขาบอกว่ายึดทรัพย์สินเนี่ยตำรวจยึดเองไม่ได้ถูกยึด เพราะฉะนั้น seize เนี่ยมันไปขยายเจ้า police ค่ะ คำตอบก็เลยตอบข้อ C ค่ะ เราแก้ seize ที่เติม ed เป็น seizing ค่ะ ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องให้เขาอยู่ในรูป present participle ค่ะ โอเค นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ หนึ่ง จึงตอบ C cat ค่ะ ตำรวจกระทำกริยาเอง มาดูที่ข้อ สอง ค่ะ ข้อ สอง โจทย์ให้ว่า based on research for twenty twenty-three เป็นส่วนขยายใช่ไหมคะ Thai manager at senior level were being paid less than those in Hong Kong and Singapore, comma where are business hubs in Asia ข้อนี้นะคะ ใบ้ให้ค่ะว่าเป็นการหลอกมาให้เรา เอ็นเอียงไปเรื่องของ relative pronoun แต่จริงๆ เรื่องนี้ค่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเรามองแค่ relative pronoun อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ที่มองแค่ขีดเส้นใต้สำหรับการทำ error identification นะคะ เราอาจจะโดนโจทย์หลอกได้ เราต้องมองภาพรวมค่ะ ไม่ได้มองแค่หน้าตัวที่ขีดเส้นใต้นะคะ เนี่ย อย่างข้อนี้ถ้าเรามองแค่ตัวข้างหน้า เราอาจจะคิดว่าฮ่องกงกับสิงคโปร์เป็นสถานที่ แล้วรีบตอบว่า where ถูก โดยที่มองข้ามข้อนี้ไปเลย แต่ถ้าเราแปลทั้งประโยคเราจะรู้ว่าข้อนี้ใช้ where ไม่ได้ค่ะ เหตุผลก็คือว่าเขาบอกว่า where are business hubs in Asia ตรงนี้หมายความว่าเขามองว่าฮ่องกงและสิงคโปร์เนี่ยเป็น hub ของธุรกิจในเอเชีย เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นประธานของ verb are ค่ะ ทั้งฮ่องกงและสิงคโปร์ เพราะฉะนั้นไม่สามารถใช้ where ได้ค่ะ เพราะ where คือแทนสถานที่แล้วจะแทนด้วยคำว่าที่ซึ่งอัน แต่อันเนี้ยทำหน้าที่เป็นประธาน ซึ่งหมายความว่าฮ่องกง and Singapore are business hubs in Asia เพราะฉะนั้นตัวที่ทำหน้าที่ไปเชื่อมแล้วแทนประธานได้มีอยู่คือคำว่า which ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยต้องเปลี่ยนจาก where ให้แก้เป็น which ใช้ where ไม่ได้นะคะ เหตุผลก็คือว่า which เนี่ยต้องแทนฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์ค่ะทำหน้าที่เป็นประธานของ verb are ตัวนี้นั่นเองค่ะ นี่คือข้อที่สองนะคะ ไปดูข้อที่สามกันค่ะ ข้อที่สามเนี่ยใบ้ให้ก่อนนะคะ อย่างรวดเร็วเป็นเรื่องของการใช้ adjective ขยาย noun ค่ะ โดยที่ adjective ตัวนั้นมีที่มาจากคำนามค่ะ หลักการคืออะไรคะ หลักการคือ adjective ไม่ว่าจะมีที่มาจากคำนามหรือมาจากคำที่เป็น adjective เองด้วยการดู suffix เนี่ย เติม s ไม่ได้เด็ดขาด adjective ห้ามเติม s ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะดูดีๆนะคะ โจทย์ให้มาว่า another twenty-five thousand scholarship from two and three digits government lottery earnings ประธานนะคะ ก็คือทุนการศึกษาอีก สองหมื่นห้าพัน ทุนจากรางวัลเลขท้าย สอง และ สาม ตัวนะคะกะรายได้จากรางวัลเลขท้าย สอง และ สาม ตัวเนี่ย will be set aside ก็จะถูกแจกจ่ายไปยัง หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หนึ่ง ทุนการศึกษา โปรแกรม หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ทุนการศึกษาสำหรับเด็กนักเรียนที่สมควรจะได้รับแต่ว่ามีภาวะยากจนนะคะคำตอบข้อนี้นะคะ อย่างที่ใบ้ไปนะคะ ดูชัดเจนก็คือนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาคือตัวขยายก้อนนี้ค่ะ คือขยายคำนามนะคะ two and three digit government lottery earning เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ มันเป็น adjective นะคะ เพราะฉะนั้น adjective เนี่ยไปขยายคำนามใช่ไหมคะ โดยที่หลักการคือว่า adjective เติม s ไม่ได้นะคะ ไม่มีการเติม s ที่ adjective เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยผิดที่ข้อ B ค่ะ ถ้าแก้ให้ถูกต้องก็คือตัด s ตรง digit ออกนั่นเองก็จะเหลือแค่ two and three digit government lottery earnings ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หลักการมีแค่นี้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ according to a coordinator of a Northeastern Women's Network comma Many workers are facing both immediate and chronic health risks as well as accident, but had not insurance at all. สังเกตค่ะ ข้อนี้เป็นข้อมูลที่เป็น fact หรือข้อเท็จจริงค่ะ ข้อเท็จจริง tense ในภาษาอังกฤษจะต้องเป็น present นะคะ เป็น present ที่เป็นข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเห็นว่า many worker ประธาน แล้วก็ตามด้วย verb are facing ก็ถูกต้องตามเพศและพจน์ใช่ไหมคะ แต่ต่อมาตรงนี้ค่ะ chronic health disease ก็ยังถูกอยู่ค่ะ เป็น adjective ขยายนะคะ health risk as well as ก็เปรียบเทียบเท่ากัน เช่นเดียวกันกับ accidents ก็เป็นก้อนคำนามมาทั้งหมด สิ่งที่ผิดและก็เริ่มดูแหม่งๆ คือตรงเนี้ยค่ะ มีการเชื่อม but แต่ว่าเป็น had not insurance at all มันกลายเป็น had not ไปได้อย่างไร เป็น past ไปได้อย่างไร ซึ่งไม่ถูกต้องค่ะ ตรงนี้นะคะ เลยผิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กลับแก้ให้เป็น present นะคะ คือทำให้เป็นปฏิเสธด้วย แล้วต้องเป็น present ด้วย ซึ่งจริงๆที่มาของเขามันมาจาก they don't ก็คือ they do not have they do not have insurance at all นั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแก้เป็นปฏิเสธคือ but do not have insurance at all นะคะ ไม่ใช่ had not ต้องแก้เป็นตัวนี้ และคำตอบก็เลยตอบข้อ D dog ค่ะ ข้อ สี่ ตอบ D dog นะคะ มาดูที่ข้อ ห้า ค่ะ At present, a lot of parents buy mobile phone for their children for security reasons, comma, but children are annoying when parents call all the time to check whether they are alright. ใบ้ก่อนค่ะ ข้อนี้เป็นเรื่องของการทำให้ verb ที่แปลว่าทำให้นะคะ กลายเป็น verb ที่เป็น adjective ค่ะ verb ก็คือเหมือนกับว่า adjective มาจาก verb ที่แปลว่าทำให้ อย่างเช่นคำว่า annoy นะคะ annoy เนี่ยแปลว่าทำให้รำคาญค่ะ annoy คือทำให้รำคาญ เมื่อเราเติม ing เพื่อให้เป็น adjective มันจะแปลว่าน่ารำคาญ แต่ถ้าเกิดเราเติม ed มันจะแปลว่ารู้สึกรำคาญ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องกลับมาดูที่ verb ค่ะ คือ annoy ถามว่าการที่พ่อแม่ให้มือถือกับเด็กเนี่ยเพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัย แต่เด็กจะรู้สึกน่ารำคาญ หรือว่าเด็กไม่ใช่ค่ะ ขอโทษที เด็กจะน่ารำคาญหรือเด็กจะรู้สึกรำคาญ ถามก่อนการใช้ annoying เพราะมันมาจาก verb ที่แปลว่าทำให้ มันต้องบอกว่าเด็กรู้สึกรำคาญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใช้ annoying ไม่ได้ละ มันต้องเขาเนี่ย children เนี่ยรู้สึกรำคาญเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยตอบข้อ B boy ค่ะ แก้จาก annoying เป็น annoy เติม ed ค่ะ ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เป็นเรื่องของแบบ verb ที่มาจากคำว่าทำให้แล้วกลายเป็น linking verb อะค่ะ มันก็จะแปลว่า ing แปลว่าน่า และ ed แปลว่ารู้สึก ถัดมาข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้ใบ้ให้เป็นเรื่อง active และ passive ค่ะ Having been received an enthusiastic public response to its low-cost housing, comma, the government is thinking of making color television sets its next budget product under its เอื้ออาทร program ค่ะ คือเหมือนได้รับแรงตอบสนองที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านที่ถูกลงเนี่ย รัฐบาลก็กำลังคิดถึงการจะทำทีวีสี ให้กับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาต่ำต้นทุนต่ำในโครงการเอื้ออาทรค่ะ นี่ถามว่าคนรัฐบาลเนี่ย Government เนี่ยเป็น subject หลัก ก้อนนี้ค่ะ เป็นก้อนที่มาขยายรัฐบาล แล้วก็บอกว่าใครที่ได้รับ enthusiastic public response ใครได้รับก่อน ใครเป็นคน receive ต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกค่ะ จะตอบถูก คนที่ receive คือรัฐบาลค่ะ แปลว่ารัฐบาลเนี่ยได้รับเอง ได้รับ enthusiastic public response เองใช่ไหมคะ ไม่ได้ถูกได้รับ ถ้ากรณีเขียนตามที่โจทย์บอกคือ having been received เนี่ยมันเป็น passive แปลว่ารัฐบาลถูกได้รับ แต่กรณีนี้คือรัฐบาลได้รับเองต้องเป็น active ค่ะ ข้อนี้จึงต้องแก้ให้โครงสร้างเป็น active คือ having received ค่ะ ได้รับเองนะคะ ไม่ต้องมี been ค่ะ คำตอบจึงตอบข้อ A ค่ะนะคะ แล้วก็ทั้งหมด หก ข้อนี้นะคะ เป็นทริคเล็กๆ น้อยๆ ตัวอย่างสำหรับการฝึกทำข้อสอบ error คือข้อสอบ writing ของ tu-get นั่นเองค่ะ หวังว่าจะได้ไอเดียไม่มากก็น้อยนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดตามที่ CHULATUTOR ได้ค่ะ